สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เอฟ ซี สวนดาบหน้าเนาะครับ เมื่อนี้ดาบหน้ากับ สิมีแนวมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะครับ ถึงวิธีการงดน้ำอดน้ำบ่ให้ ดอกทุเรียนเขาร่วงนะครับ พี่น้องเนาะบ่ให้เขาหล่น เฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องนี่ ชาวสวนทุเรียนทุกคนนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับเนาะ ดาบหน้าสิมาบอกถึงวิธีการอดน้ำงดน้ำ ให้ดอกเขาติดดีเนาะพี่น้องเนาะดอกเขาสิบานเนี่ยเฮ็ดแบบใดเนาะช่วงไหนเขาถึงจะงดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ดาบหน้ากับว่าได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง วิธีการใส่ยิบซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนที่เขาเอ่อยังเป็นเป็นมะเขือพวงน้อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นมะเขือพวงเล็กเนี่ย เขาต้องใส่ยิบซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ โดยที่เราจะไล่ไอ้คลุกกันกับ ปุ๋ยซี่แหละพี่น้องแล้วก็ว่าน ช่วงที่เขาเป็นมะเขือพวงเล็ก อันนี้เขาเป็นหัวกำไรแหละพี่น้อง เป็นหัวกำไรแหละครับ ระยะที่เขาดอกหอมครับอีกประมาณสองสามมือเขาก็จะบานนะพี่น้องเนาะ เขาก็จะบานนะพี่น้องเขาก็จะบาน ทีนี้ พ่อบานแล้ว ไอ้มันหลายรุ่นพี่น้อง ยอดเขาเดินมาแล้วครับนี่เนาะครับเนาะเขายอดเขาเดินเนาะพี่น้องเนาะ ยอดเขาเดินมายอดเขามาแล้วครับนี่ ที่นี่ เมื่อเมื่อยอดเขา เขามาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะเฮ็ดจังไดบ่ให้ บ่ให้ดอกเขาร่วงพี่น้อง ถ้ายอดมามันสิแย่งอาหารกันเนาะพี่น้องเนาะที่นี่ แล้วดอกเขาจะดึงอาหารบ่บ่ทันใบเนาะพี่น้อง จะทำให้ดอกทุเรียนร่วง แล้วที่นี่ เฮาสิเฮ็ดจังไดครับ ถึงจะ ดึงดอกทุเรียนเข้าไว้ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้ร่วงเนาะพี่น้องเนาะ นี่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับดาบหน้าเคยใส่มาครับ ก็ได้ผลอยู่ในระดับหนึ่งพี่น้องก็ถือว่าดีอยู่ครับ คือจังสี่แล้วพี่น้องเด้อ ดอกใบเขาเดินเนาะพี่น้องเนาะใบเขาเดินมากขนาดนี้แล้วนี่ดอกกำลังสิบานพี่น้อง ดอกรุ่นสอง กำลังสิบาน ดอกรุ่นแรกนี่ซ้ำ ซ้ำไข่นกกระทาแล้วพี่น้อง ดาบหน้าก็ได้แต่งหน่วยแต่งเอาไว้ละเอาเอาไว้กิ่งละหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือดอกดอกเอ่อดอกรุ่นแรกมันดากดอก ดอกรุ่นแรกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจะซ้ำซ้ำไข่นกกระทาแล้วครับ อันนี้ก็เอาไว้กิ่งละ ละลูกอันนี้ตัวนึงเอาไว้กิ่งละลูกนะครับเนาะ นี่จะมาบอกถึง วิธีการบ่ให้ดอกรุ่นนี้เขาร่วงเนาะพี่น้องเนาะให้เขาติดหน่วยเนี่ยเขาเฮ็ดจังไดพี่น้องในห้อง ในต้นงานใบอ่อนเขาเดินทุกกิ่งแล้วครับนี่ บ่ยากเลยครับพี่น้อง ระดับแรกเนี่ยให้งดน้ำเขาก่อนครับช่วงระยะขนาดนี้กำลังสิเขาดอกหอมนี่ครับนี่พี่น้องให้ให้งดน้ำเด้อ ให้งดน้ำบ่ต้องงดหลายพี่น้อง สมมุติว่า ถ้าเฮาให้สามสิบนาทีนี่ ก็ให้สัก เฮาก็ให้น้ำสักยี่สิบนาทีซะครับพี่น้องลดลดเหลือยี่สิบนาทีเด้อ บ่ต้องงดงดหลายเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องงดน้ำหลาย บ่ต้องงดน้ำหลายเด้อครับพี่น้องเฮ็ดถ้าอดน้ำหลายมันสิเป็นหยังเนาะพี่น้องถ้าอดน้ำหลายนี่จะทำให้ใบเขาโลนแบบนี้ครับพี่น้องเห็นบ่เขาสิเหลือแต่กลางแบบนี้นี่ นี่ ใบเขาจะโลนเด้พี่น้องถ้าเฮาอดน้ำหลายน่ะใบเขาสิโลน แล้วทุเรียนเขาจะโทรมพี่น้อง เขาพยายามรักษาใบเก่าใบใบเก่าเขาไว้ครับพี่น้องเพื่อให้เขาปลูกอาหารเนาะพี่น้องเนาะ ทั่วใบพวกนี้เขาสิแก่น่ะเขาใส่เวลาหลายนะครับพี่น้อง ให้ให้งดน้ำ ปกติเนี่ยเขาให้น้ำน่ะสามสิบนาที อ่าสองมือเที่ยนึงเนาะครับพี่น้องเนาะ กลับมาไปให้เป็นยี่สิบนาทีให้เขากินน้ำอิ่มพี่น้องอย่าให้เขากินอิ่มหลาย ให้เขาน้ำกินน้ำอิ่มบ่ต้องให้กินน้ำอิ่มหลายบาดนี้ พอเขากินน้ำอิ่มแล้วดอกเขาก็สมบูรณ์ใบเขาก็สมบูรณ์พี่น้อง ใบเขาก็จะเจริญเติบโตดีแล้ววิธีวิธีการเนาะครับพี่น้องเนาะ วิธีการว่า อ่า เฮ็ดจังได พอมันมีใบมาแล้วเนี่ยลูกดอกก็สิบ่หล่น เฮาให้อาหาร ให้มันครบหมู่พี่น้อง ให้ธาตุอาหารให้ครบ เอ็น พี เค ให้ครบพี่น้อง เอ็น พี เค ใส่ช่วงไหนเนาะพี่น้องเนาะเฮาใส่ไว้แล้วนี่ ช่วงระยะมะเขือพวงน้อยนี่พี่น้อง เฮาใส่จับหน้าใส่สูตรสิบห้าหายี่สิบไปแล้วเทื่อนึงแล้วพี่น้องแล้วก็ใส่ปุ๋ยอ่ายิบซ้ำไปเทื่อนึงแล้วครับที่นี่ ให้ปุ๋ยทั้งใบพี่น้องบาดนี้ ให้ปุ๋ยทั้งใบ ให้ฮอร์โมนเขาเขาไปนำพี่น้องให้ฮอร์โมนที่เขาฉีดอยู่นี่ให้ไปให้ให้เขาไปประจักษ์ให้ให้หลายๆแล้วก็ ใส่แคลเซียมโบรอนนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมแคลเซียมโบรอน หามือฉีดที่นึงเลยครับความฮอร์โมนนั่นครับฉีดบำรุงใบบำรุงต้นเขาครับเพื่อให้เขาได้รับสารอาหารครบพี่น้อง ช่วงระยะที่ใบใบกำลังแตกใบอ่อนกำลังแตกดอกกำลังสิบาทเนี่ย ให้แคลเซียมโบรอน ให้ธาตุอาหารรองอาหารอาหารเสริมอ่าให้จุลธาตุพี่น้อง เพื่อยังครับเพื่อให้เขาได้รับสารอาหารโดยเพียงพอพี่น้อง แล้วดอกเขาสิสมบูรณ์ดอกเขาสิบ่ร่วงใบเขาสิสมบูรณ์ใบเขาสิบ่ร่วงเขาสิบ่ดึงอาหารกัน นี่คือเคล็ดลับน้อยๆพี่น้อง เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาให้น้ำสามสิบนาทีเนี่ยเขาลดมาเหลือสิบนาที มันจะทำให้ใบแก่มันโลนเด้อพี่น้องเด้อ ใบแก่เนี่ยโลนเนี่ยสำคัญที่สุดใบแก่เขาจะโลน มันจะเหลือแต่ใบใบที่แตกมาใหม่พี่น้อง แล้วนี่เวลาเขาเลี้ยงลูกนะแต่ครับจะทำให้ทุเรียนเขาโทรมต้นทุเรียนเขาโทรมพี่น้อง เวลาเขาฟื้นต้นน่ะฟื้นฟื้นยาก ดาบหน้าก็เลยว่า อ่า ให้ให้น้ำให้น้ำเขาอิ่มปกติให้อดนิดหน่อยครับพี่น้องให้อดน้ำถ้าให้เขาให้เต็มที่สามสิบนาทีนี่ อ่าขัวเขาสิตึงนะพี่น้องเด้อ นี่ถ้าให้เขาเขาให้สามสิบนาทีนี่ เท่าเข้าเข้าเดิมนี่ขัวเขาสิตึงเขาสิดันออกมานะพี่น้องเด้อ เขาสิดันดันตัวนี้ออกมาเนี่ย ให้หลุดร่วงลงไปเลยได้อพี่น้องแล้วเวลาดอกแก่ดอกบาน เขาก็สิ เกสรก็สิงอพี่น้องเกสรก็สิงอแล้วมันสิเป็นอย่างเหนียวๆมันสิแบบว่า เฮ็ดให้ ดอกทุเรียนเขาติดหน่วยยากพี่น้อง มันมันสิบ่นั่นให้อดน้ำซะครับนี่เบิ่งเบิ่งสีขวดเด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นไปได้ให้สีขวดกับสี ไอ้ตรงขวดหมากนี่กับตัว ตัวพ่วงพ่วงบางนี้ครับเนี่ยให้มันสีทอกันนี่พี่น้องนี่เฮาเบิ่งขนาดนี้ก็โอเคครับจะให้สีนี่เขียวกว่าสีนี่ดำกว่าเด้พี่น้อง อ่าให้เบิ่งขวมันครับนี่เห็นว่าสีมันสิทอกันพี่น้องนี่แสดงว่านี่เฮาให้น้ำอิ่มปกติพี่น้อง แสดงว่าเฮาให้น้ำอิ่มปกติครับนี่ นี่ บ่ให้มันตึงหลายพี่น้องบ่ให้มันตึงหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้มันตึงหลาย ครับพี่น้องแล้วก็เฮาพยายามฉีดหามือฉีดทีนึงก็ได้ครับแคลเซียมโบรอนกับฮอร์โมนเพื่อให้ใบเขา เอ่อเอ่อรับอาหารทานอาหารโดยสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ บาง บางเกษตรกรบางคนเพิ่นสิเพิ่นฉีดใบให้ใบแก่เร็วเด้อพี่น้อง ฉีดใบให้ใบแก่เร็วแต่ว่าดาบหน้าว่าใบของดาบหน้านี่มันบ่หลาย เนื่องจาก ชุดที่แล้วนี่ ดาบหน้าอดน้ำแล้วก็ บ่ได้มาหดน้ำอดน้ำมันแล้วที่นี่บ่ได้บอก เอ่อลูกเมียไว้ไว้หดน้ำเนาะดาบหน้าก็ไปเฮ็ดธุระเป็นอาทิตย์กลับมาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วนั่น ลูกเมียก็บ่ได้ว่าบ่ได้บ่ได้เบิ่งว่าดาบหน้าหดน้ำเนาะครับบ่ได้บอกไว้ก็กลับมาใบเขาร่วงพี่น้อง ใบเขาร่วงหลายก็เลยว่าชุดนี้ดาบหน้าสิบ่ สิบ่ฉีด สิบ่ฉีดหยุดใบเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฉีดให้มันแก่เร็ว สิให้อาหารปกติ ให้ธาตุแคลเซียมให้ธาตุอาหารให้ครบทุกหมู่ครับพี่น้องครบทุกอย่างแล้วเขาสิบ่ร่วง อ่าในแนวทางมีขนาดนี้พี่น้องแม่อ่า เกษตรกรทุกคนก็ติดตามแล้วนับนับหน้าสิลงคลิปไปเบิ่งว่ามันสิมันสิร่วงมันสิหลุดบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อต้องติดตามดูเบิ่งไปเรื่อยๆว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้นะมันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ให้มันติดดอกให้มันออกดอกติดดอก ดับหน้าสิไทยเบิ่งอีกที่หนึ่ง แล้วนับหน้าสิสรุปผลให้ให้ให้ฟังเนาะครับเนาะว่าชุดนี้นะมันสิตกลงมามันสิเป็น ไข่ไก่ยังมันสิถึงไข่ไก่ไข่เป็ดนี่ยังเนาะครับพี่น้องเนาะตอนนี้มันกำลังถึงไข่นกกระทาอยู่ ดอกนี่กำลังสิบาน ใบน้อยก็สิขึ้นมา ใบอ่อนก็แตกมาแบบนี้ครับแตกทั่วต้นแล้วเนี่ย เฮ็ดแบบใดมันจังสิบ่รุนร่วง ดาบหน้าสิเฮ็ดแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ครับอย่าลืม เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ดาบหน้านะครับกดติดตามให้ดาบหน้าเนี่ย สำหรับคลิปนี้ดาบหน้าก็สิฝาก พี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ เอาเข้ามาสวัสดีครับ